สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆกันนะคะ คนเก่าคนรักเก่าเป็นอย่างไรอยากกลับมาไหมยังรักอยู่ไหมคะ มาถามความรู้สึกคนรักเก่าเนาะ ติดตามช่องยายมุกดาด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขออนุญาตจับไพ่3ใบตามสไตล์ยายมุกดานะคะ เพิ่งซื้อไพ่ใหม่มา เปิดครั้งแรกเลยนะเนี่ย คนรักเก่าคิดยังไงยังรักยังคิดถึงอยู่ไหมอยากกลับมาไหมคะ ราชินีดาบโอ้ แล้วก็อัศวินถ้วยยังรักอยู่นะ1เหรียญ ในหัวข้อที่ว่าคนรักเก่าอยากจะกลับมาไหมยังรักยังคิดถึงอยู่ไหมหรือคิดยังไงเขาอยากกลับมานะคะ หลายท่านหลายคนกำลังรอคอยอยู่ คนรักเก่าเขาอยากกลับมาและมีโอกาสกลับมาหากันมีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ แต่อยู่ที่คำพูดคำจาเด้อบางท่านบางคนรู้สึกว่าอีโก้นิดนึง รักก็ทำเป็นเหมือนไม่รักอะไรประมาณนี้นะคะยังไงเขาก็กลับมาค่ะรอคอยนะคะ